มาแล้วค่ะนี่เป็นของขวัญย้อนหลังนะทุกคนจากคูโบต้าขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะคะเองนะคะทุกคนขอบคุณที่ถังมา นั่งด้วยจ้าแบงจ้าวันเกิดนะคะโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะเป็นของขวัญต่อไปโอ้ หม้อไร้น้ำมันใหม่จ้า โอ้เหมือนรู้เลยนะคะว่าหม้อเก่าเรากำลังจะพังแล้วทุกคนหม้อไร้น้ำมันเรากำลังพังพอดีเลยนะคะเหมือนรู้ใจเลยนะคะส่งของขวัญวันเกิดย้อนหลังมาให้ถูกใจมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้ใจมากๆจริงๆค่ะสำหรับไปทุ่งไปนานะคะ power bank แบบจุๆเลยนะคะ อ่ะยังไม่หมดนะคะ มีคำอวยพรจากพี่ๆคูโบต้าด้วยนะคะ มีสุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแคทขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็สมปรารถนานะคะ อันนี้พี่น้องนะคะ ขอบคุณพี่หน้องมากๆเลยนะคะ ให้พี่หน้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดคุณแคทขอให้คุณแคทมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับ อันนี้พี่เนมนะคะ ขอบคุณพี่เนมมากนะคะ แล้วก็ให้พี่เนมสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเฮงๆรวยๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะสุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแคทมีความสุขมากๆนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้องพลอยหรือเปล่านี่นะคะ เหมือนจะเป็นน้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเช่นกันทุกคนเลยนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดย้อนหลัง ขอบคุณค่ะขอให้คูต้าอยู่คู่กับแบรนด์คนไทยเกษตรกรนะคะพระราชนาไปนานๆนะคะ นี่ที่บ้านเรา ยังยังไม่หมดนะคะนี่จอดได้แค่สองพันนะคะทุกคน นี่เราก็ เป็นสาวกคูต้าเหมือนกันนะคะ ให้เครดิตคูต้าสำหรับใจดีของขวัญวันเกิดนะคะย้อนหลังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ